อ่ะสุ่มก็สุ่มชีวิตคือการสุ่มค่ะ ไป ฮึบนี่คือเสน่ห์ของการเที่ยวแบบสุ่มๆ ไม่นะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยก็ <laughs> ยังไม่ตื่นวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตแบบสุ่มๆ1วันนะคะ1วันแบบเต็มเต็ม24ชั่วโมงสำหรับการสุ่มในวันนี้ตอนแรกเราคิดว่าเราจะให้คนใน IG ช่วยสุ่มดีไหมแต่ว่าอันนั้นมันจะกลายเป็นคลิปแบบตามใจคนดูแทนมันก็เลยจะกลายเป็นทีมงานที่จะช่วยคิด topic แต่ว่าทุกอย่างเราก็จะ สุ่มเอา การสุ่มก็จะไม่ได้มีเฉพาะวงล้อกันอย่างเดียวนะคะ จะมีทั้งแบบสมมติโยนเหรียญหัวก้อย ซ้ายขวา เดี๋ยวมันจะมีวิธีการสุ่มในแต่ละหมวดหมู่ของเรานะคะ ก็คิดว่าจะสุ่มแทบจะทุกอย่างในวันนี้ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราจะต้องสุ่มนะคะ ก็คือเสื้อผ้าที่เราจะได้ใส่ตลอดทั้งวันนี้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ3ชุดของเราได้เรียงรายอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ชุดแรกนะคะ ชื่อว่าพาน้องวัวเที่ยวสิ้นปี อันที่2เนี่ยเป็นชุดสาวแบบหวานแกมเปรี้ยว ส่วนอันที่3คือหนาวในวันที่ไม่หนาว เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกัน
มา
กูว่าที่3แน่เลย <laughs> ไม่นะ ทุกคนค่ะก็แต่งตัวแล้วนะคะ ก็ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นการแต่งหน้าละกัน อิงมีอะไรบ้างคะการแต่งหน้า
ให้เลือกระหว่างฝอกับสายแบลกรุบแบลกรุบ
ฝอกับเบลกุบแต่งยังไงวะเนี้ยอ่ะเหรียญวันนี้นี่เป็นเหรียญที่แบบเหรียญท่องเที่ยวตอนที่เราไปเที่ยวฝรั่งเศสตอนอายุ16เนี่ยเอามาเป็นเหรียญหัวก้อยถ้าเป็นฝั่งนี้จะเป็นหัวนะคะฝั่งหอไอเฟลฝั่งหลังนะคะจะถือว่าเป็นก้อยนะคะโอเคสายฝอเป็นหอไอเฟลนะ
เพราะว่า ใช้ อ่า
แล้วสายแบลกุบคือข้างหลังนะ สายฝอ ไม่มีอะไรได้ดังใจสักอย่างเลยอะเราจะพยายามให้ถึงที่สุดละกัน อย่างไรล่ะคะคุณก็สายฝอคิดว่าได้ประมาณนี้สำหรับหมวดหมู่ต่อไปก็คือหมวดหมู่ของอาหารเช้าอ่ะอันนึงคือเดลินะคะอันนึงคือกินที่ร้านนะคะ ทีมงานก็ต้องมาร่วมชะตาชีวิตกับเราด้วยนะคะ มีลางสังหรณ์เดลิเวอรี่
คืออะไร
กินอะไรอ่ะอ่ะหมวดหมู่ของอาหารค่ะมาหมวดหมู่ที่เราได้เลือกกันมานะคะมีจีนฝรั่งเกาหลี ญี่ปุ่นไทยอินเดียลองดูนะคะว่าเราจะได้อะไรเดี๋ยวอันนี้ให้ฟุกจับละกันเอาล่ะฟุกมา
ช่วยกู
ไม่เอาอินเดียเนาะ
นี่
ญี่ปุ่นค่ะ สุ่มรองเท้าว่าจะผ้าใบหรือรองเท้าแตะน้องคนนี้ก็คือเป็นแตะก็คือเข้ากับชุดหน่อยผ้าใบก็เพลนๆได้อยู่นะคะหัว ก้อย หัวครับผม แปะครับผม แต่งตัวไม่ค่อยเข้ากันเหมือนกันนะวันนี้
วันนี้สุ่มอีกหนึ่งอย่างคือปกติเราจะฝากหมาสองที่ก็คือสระว่ายน้ำให้หมาไปว่ายน้ำอาบน้ำกับบ้านแม่ส้มเป่ายิงฉุบมาถ้าฉันชนะไปสระว่ายน้ำถ้าแกชนะไปบ้านแม่แก
ใช่ เป่ายิง มาเป่ายิงฉุบไปสระว่ายน้ำ
โอเค
ส่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เรานั้นจะสุ่มจังหวัดที่จะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรากันแล้วนะคะ ว่าเราจะได้ไปจังหวัดไหน เริ่ม ชลบุรีครับผมเดี๋ยวเราไปถึงชลบุรีแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่เที่ยวกันค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่เราสุ่มได้จังหวัดชลบุรีนะคะ เราก็ search Google นะคะแล้วดูว่ามีสถานที่หรือกิจกรรมอะไรให้เราได้ทำบ้างในชลบุรีแล้วก็เลือกมาทั้งหมด 8 สถานที่นะคะ เราจะได้ mark จุดได้ว่าเราจะไปที่ไหนกันนี่เนี่ย อย่างแรก ก็ ฟาร์มแกะ ไปเที่ยวฟาร์มแกะกันนะคะทุกคนไป เรามาถึงแล้วนะคะ อยู่ที่ฟาร์มแกะจังหวัดชลบุรี ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรให้เที่ยวบ้าง ให้อาหารแกะก็คือไหนๆก็มาฟาร์มแกะแล้วก็ควรที่จะไปทักทายน้องหน่อย น้องน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะคะไปก็เดี๋ยวไปเที่ยวดูบรรยากาศแบบชิลๆบรรยากาศดีๆกัน เดินอยู่แถวนี้แล้วก็ได้ยินเสียงกรี๊ดจากหลายกลุ่มคนนะคะ ก็คือเมื่อน้องเห็นว่าใครมีถุงผัก ก็คือน้องจะพุ่งตัวเข้าหาแบบจู่โจม มาแล้วค่ะ ร้อนมากค่ะ เหงื่อแตกค่ะ เดี๋ยวไปพักก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าร้อนมากเลยวันนี้ หลังจากที่เราก็คือทำกิจกรรมไป บางสิ่งบางอย่างแล้วก็ร้อนนะคะ ก็รู้สึกร่างกายขาดน้ำก็เลยต้องขออนุญาตนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ขอมีหนึ่งอย่างที่ขออนุญาตไม่สุ่มในวันนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งนี้ดีมากๆ ไม่อยากจะสุ่มไม่อยากจะเสี่ยงเลยจริงๆ นั่นก็คือ โพคาริสเวทนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องดื่ม ION Drink นะคะ คุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่นค่ะที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถดูดซึมไปใช้ได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ เขาเนี่ยช่วยฟื้นฟูนะคะ ร่างกายจากการขาดน้ำนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยแบบอ่อนแรงอ่อนเพลียนั่นเองนะคะ ซึ่งโพคาริสเวทเนี่ยเขาก็มีคอนเซปต์นะคะ มาจากน้ำเกลือที่ใช้ในทางการแพทย์นั่นเองค่ะ ซึ่งโพคาริสเวทนะคะก็สามารถดูดซึมนะคะ ไปใช้ได้เร็วกว่าน้ำเปล่าเนี่ยถึง 2.3 เท่าเลยค่ะ ด้วยองค์ประกอบของโพคารี่สเวทนะคะ มีความใกล้เคียงกับของเหลวในร่างกายของเราค่ะ และเขาเนี่ยยังมีแร่ธาตุที่สำคัญด้วยนะคะ ได้แก่โซเดียมไอออนนะคะ โพแทสเซียมไอออน แคลเซียมไอออน และแมกนีเซียมไอออนค่ะ แร่ธาตุในรูปแบบไอออนแบบนี้นะคะ เขาจะมีหน้าที่ที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถดำเนินไปได้อย่างปกตินั่นเองค่ะ แล้วเขานะคะก็ยังจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถกลับมาฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้านะคะ พร้อมที่จะทำให้เราเนี่ยไปเที่ยวต่อได้อย่างสนุกนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าเหมาะมากๆนะคะ ในการดื่มในทุกๆกิจกรรมนั่นเองค่ะ แล้วเหมาะกับทุกๆวัยด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ใส่คาเฟอีน ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะ แล้วก็ไม่ใส่สีสังเคราะห์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กตั้งแต่1ขวบขึ้นไปก็สามารถดื่มได้ค่ะ สุโกยพร้อมไปต่อแล้วค่ะทุกคนไป ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำอีกนะคะ ซึ่งเราอะเลือกมา2กิจกรรมที่เราจะมาสุ่มกันอีกเหมือนกันในที่นี่นะคะ1คือถีบเรือเป็ดนะคะ กับ2คือขี่ม้า วันนี้สุ่มยังไงคะอันนี้ไม้สั้นไม้ยาว อันไหนคืออะไรอะ
ถ้าไม้สั้นเป็นเรือเป็ด ถ้าไม้ยาวเป็นขี่ม้า
ข้างบนมันไม่เท่ากัน มันหลอกแน่เลย ขี่ม้า ไปขี่ม้ากันค่ะ แง่น้องตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เออ
ตอนนี้ที่นิ่งไม่ใช่อะไรนะ พยายามไม่สติแตกอยู่ค่ะทุกคน น้องชื่ออะไรอะคะ
แฮร์รี่ครับ
แฮร์รี่ แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ ขี่ม้าม้ายังชื่อแฮร์รี่เลยอะแต่น้องไม่ยอมเดินว่ะ โอเค มันก็กรุบกรับกรุบกรับอะนะ ดีกว่าขี่อูฐ เคยไปขี่อูฐที่ดูไบ เจ็บทุสมากค่ะตอนนั้น ไม่ไหวค่ะอันนั้นอะ ถึงแล้วหนึ่งรอบ เย้ ขอบคุณค่ะ น้องเชื่องมากเลย น้องแบบ แฮร์รี่ bye bye แฮร์รี่ bye bye มาค่ะทุกท่านก็เสร็จสิ้นไปแล้วหนึ่งที่ในการใช้ชีวิตสุ่มๆของเรานะคะ เรามาสุ่มสถานที่ที่2ที่เราจะไปเที่ยวกันในวันนี้กันดีกว่า 1 2 3ไปเกาะไปเกาะไป แกรนด์แคนยอนอเมริกาค่ะ <laughs> ล้อเล่น เอาละค่ะทุกคนเราไปที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีกันดีกว่าค่ะ ถึงแล้วค่ะแกรนด์แคนยอนแห่งชลบุรี เพิ่งจะได้รู้นี่แหละว่าที่นี่มีแกรนด์แคนยอนด้วย แต่ว่าลองดูภาพในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือเป็นแนวประมาณว่าก็ดูเป็นแบบพื้นที่เหมือนเป็นที่เที่ยวแบบถ่ายรูปธรรมชาติอะไรประมาณนี้
ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยตรงนู้นเขาถ่ายรูปกันอะ
ตรงนู้นตรงนู้นน่ะเห็นไหมเราจะเดินไปถึงไหมคิดว่า
เดินคนเดียวนะ สุ่มว่าเดินไปนั่นน่ะเหรอ
<laughs> เราจะไปหรือไม่ไป
2 ทุ่มจะถึงหรือเปล่า
ถูกไหมว่าเราจะไปหรือไม่ไป
สุ่มอ่ะสุ่มก็สุ่มมาจัดไปทุกคนคะเราได้สิ่งที่เราจะมาสุ่มกันแล้วนะคะ yes or no นะคะ เราจะได้เดินไปตรงนั้นไหม ไม่ต้องไป ไม่เสียใจเลย
เสียใจ
อากาศแบบนี้เนาะ ก่อนที่เราจะไปสุ่มในแบบที่ต่อไปของเรานะคะขออนุญาตสุ่มของกินนิดนึงอยากกินข้าวโพดอบเนยที่เขาขายอยู่ข้างหน้านี้มากเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าดวงชะตาเราจะได้กินหรือไม่นะคะ1
<laughs>
2 3 yes ใจคอมึงจะโนทุกอย่างเลยเหรออดแหลกค่ะ เศร้าเลยข้าวโพดอบเนยอดกินเลย หลังจากอดกินข้าวโพดอบเนยไปแล้วเรียบร้อยมาจังหวัดที่มีทะเลนะไม่ไปหาดได้ไงล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรที่จะไปแบบสุ่มเป็นหาดเลยดีกว่าคิด destination ว่าต้องเป็นหาดแต่เพียงแต่ว่าจะเป็นหาดอะไรที่อยู่ในชลบุรีตอนนี้ก็คือเรามีบางแสนมีทูทูบีชนะคะที่เป็นสีชมพู หาดตาแหวนหาดวอนอันนี้ก็จะใกล้บางแสนถูกไหมหาดถ้ำพังหาดน้ำใสนะคะโอเคตอนนี้เราได้หาดของเราครบแล้วนะคะเราจะมาลองลุ้นดูนะว่าเราจะได้ที่ไหน1 2 3หาดวอน
ฮาร์ดเวิร์
ก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวชายหาดดูวิวทะเลให้แบบสมกับการที่ได้มาจังหวัดที่มีทะเลก่อนแล้วก็เดี๋ยวถัดจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยสุ่มกันอีกทีว่าเฮ้ยมื้อเย็นคืออันนี้ต้องบอกว่า skip มื้อเที่ยงเลยเพราะว่าตอนเที่ยงอ่ะก็คือถามทุกคนว่าหิวไหมจะสุ่มของกินเลยไหมแล้วทุกคนก็ลงความเห็นว่ายังอิ่มอาหารเช้ากันอยู่เลยแล้วก็เลยงั้นวันนี้ไม่ต้องกินข้าวเที่ยงเรา skip ไปข้าวเย็นเลยละกันก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูค่ะว่าเราจะมี choice เป็นอะไรบ้างแล้วเราจะสุ่มได้อะไรนะคะสำหรับข้าวเย็นในวันนี้ค่ะไปออกเดินทางกันดีกว่า ทุกคนมันคือการมาเที่ยวหาดที่หาดสั้นมากเพราะว่าหันไปปุ๊บอ้าวตกน้ำเลยนะฮะอาจจะน้ำขึ้นมั้งไม่แน่ใจก็เดี๋ยวเราจะมาขออนุญาตนั่งโง่ๆริมทะเลแล้วก็ขออนุญาตสั่งอะไรกินสักนิดนึงเพราะว่าเริ่ม
ไม่ได้ครับ คุณต้องสุ่มครับ เดี๋ยวคุณอิงเขากำลังจะสุ่มให้
มาค่ะอาหารเราก็คิดว่าจะสั่งมากินเล่นก่อนแบบก่อนข้าวเย็นจริงๆเนี่ย3อย่างนะคะ1 2 3อย่างแรกที่เราจะได้สั่ง ก็คือตำโคราชค่ะ มาชลบุรีได้กินตำโคราชนะคะทุกคนพี่โจ๊กกดหนึ่งที
อยากกินไข่แมงดา
อืม
ไข่แมงดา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 ไข่หอยนางรม
ไปอันสุดท้าย ไป
อุ้ยหอยแครงเผาอ่ะชีวิตไม่ได้อะไรเลย
อะไรที่อยากกินไม่ได้กินเลย
ชีวิตคือการสุ่มค่ะก็ระหว่างรออาหารให้พี่โจ๊กเฝ้าโต๊ะไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นดีกว่าใจนึงก็แอบอยากซื้อหวยถ้าเจอแผงหวยก็อยากจะซื้อลอตเตอรี่ซะหน่อยมาต่างจังหวัดชอบซื้อลอตเตอรี่ไงชอบซื้อลอตเตอรี่กลับไป
อะไร
เดินกลับมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรเลยนี่คือเสน่ห์ของการเที่ยวแบบสุ่มๆก็คือคาดหวังจะไปตายเอาดาบหน้าบางทีมันอาจจะไม่มีอะไรให้เราแบบไม่มีอะไรรอคอยเราเลยก็ตามอะไรเงี้ยขออนุญาตถอดเสื้อนิดนึงนะคะ ใส่เสื้อกล้ามไว้ข้างในก็คือร้อนมากร้อนมากแม่มาเติมพลังดีกว่าเติมพลังเป็นแบบเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะกินจริง แซ่บอยู่เด้แต่ว่าแบบพอมาสุ่มๆเงี้ยมันก็ดูไม่คิดอะไรดีนะมันดูแบบก็ชิลๆดีอะสมมติว่าแบบเฮ้ยปีใหม่นี้ไปเที่ยวที่ไหนดีแล้วแบบไม่มี plan แบบหมายถึงว่าอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ลองใส่จังหวัดที่ไม่เคยไปแล้วลองสุ่มดูแล้วว่ามันน่าจะสนุกดีนะ เอาล่ะก็เรากินแบบอาหารกินเล่นของเรากันไปแล้วเรียบร้อยนะคะจริงๆพี่ตุ้ยตามมาด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะพาพี่ตุ้ยไปกินข้าวเย็นกันนะคะแล้วเราก็จะมาจับฉลากกันว่าเราจะได้ไปกินที่ร้านไหนตอนนี้คือเราอะ search ใน Google ใช่ป่ะแล้วเราก็เจอเว็บที่เขาเขียนเหมือนเป็นรวมแบบ16ร้านเด่นดังร้านเด็ดแถวบางแสนก็เดี๋ยวเราจะใส่เลข1ถึง16แล้วจับฉลากขึ้นมาพอจับฉลากขึ้นมาปุ๊บแล้วเราเอามาเทียบในเว็บนั้นดูว่าลำดับร้านนี้จะเป็นร้านอะไร16ร้านพี่โจ๊กฉันให้เธอจับ เลขอะไร
เลข4
เลข4ได้แก่ร้านครัวกังวานเขาบอกว่า
ได้ยินชื่อเลย
ไปค่ะครัวกังวาน ทุกคนเรามาถึงครัวกลางวันแล้วค่ะแล้วตอนนี้คือแบบบรรยากาศข้างหลังคือสวยมาก
วิวดีมากเลย
เราจะมาสั่งอาหารกันตอนนี้เราอยู่กันทั้งหมดกี่ชีวิต1 2 3 4 5ชีวิตนะคะเราจะทำการสั่งอาหารด้วยการหลับตาจิ้มคนละ1เมนูแล้วดูว่าสุดท้ายแล้วพวกเราทั้งหมดจะได้กินอะไรกันในวันนี้นะคะมา
ให้ส้ม2เมนูเลย
เหรอโอเค ฮึบ
กุ้งพร่า
กุ้งพล่าอีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งนะ ฮึบ เฮ้ยปลากระพงนึ่งบ๊วย
นี่แกงส้มแปะซะเก่าทอด
อันนี้
อะไรอ่ะกุ้งแช่บ๊วยเผา
กุ้งแช่บ๊วยเผา
ครึ่งกิโล 1
อย่างอ่ะ
เนื้อปลาเก๋าลวก
กลับบ้านไปก็คือฉลาดเพราะกินปลาเยอะมากดีๆนะเองดีๆนะดีๆนะ
อย่านะจำมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปละเอ้ยยำไป
ยำไข่ปู ว้าว ถือว่าในตั้งแต่ช่วงเย็นมาเป็นการสุ่มที่ดีนะใครเลยอ่ะดีมากชอบ happy ในที่สุดเราก็เจอแผงหวยเดินมาให้ถึงที่เลยสุ่มดวงตัวเองนะคะแต่ว่าล้ำไปกว่านั้นไออิงบอกว่าให้จับฉลากว่าจะได้ซื้อกี่ใบด้วยอย่างทั้งหมดมี16นะถ้าได้ซื้อ16ใบก็คือ
ก็เราเรียวๆอะค่ะ
โอนได้ใช่ไหมคะ
พร้อมเพย์มาแล้วแม่
7ใบ ให้พี่เลือกให้เลยค่ะให้พี่เลือกใบรางวัลที่1ให้หนู7ใบดูซิอาจะถูกไหมอะนี่ใบหวยใบหวยน่า
ให้เลือกให้หมด
หวยออก
จะลงหลังหวยออกนะคะก็ลองดูว่าจะถูกไหมนะคะตามนี้นะคะ ฝากตรวจให้ด้วยขอบคุณค่ะ เอาล่ะการสุ่มในวันนี้ของเรามาถึงอันสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่เราจะกลับบ้านไปนอนก็คือของหวานนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันค่ะนี่คือเราก็ใส่เมนูไปเค้ก3อย่างไอศครีม3รสก็คือดูว่าเราจะได้กินอะไรนะคะ1 2 3ไป เฮ้ย เฮ้ย ไอติมวานิลาค่ะ เป็นการจบวันที่สวยงาม อร่อยต้องบอกว่าวันนี้คือ cheat day ของตัวเองสุดๆเพราะว่ากินเยอะมากไอ้คำว่ากินเยอะมากเนี่ยไม่ใช่เฉพาะปริมาณแต่ว่าช่วงนี้จริงๆแล้วอยู่ในช่วงที่พยายามดูแลอาหารการกินคือค่อนข้างที่จะเลือกกินแบบเยอะละเอียดอ่อนมากๆแต่ว่าวันนี้เป็นแบบไหนๆมันต้องสุ่มใช่ปะก็เลยรู้สึกว่าก็เอาให้มันสุดเลยละกันวันนี้ก็เลยถือว่าเป็น cheat day ของเรานะคะซึ่งก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe อยากให้มีอีกไหมแล้วถ้าสมมติว่าอยากให้มีอีกอ่ะจริงๆตอนวันนี้ทั้งวันนะเรารู้สึกสนุกมากใช่ป่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเทปต่อๆไปเราสามารถชวนเพื่อนอ่ะมาเที่ยวแบบสุ่มด้วยกันได้มันน่าจะแบบเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่แบบว่างงๆดีอยากให้ชวนใครมาเที่ยวสุ่มๆแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะแล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะก็ฝากด้วยนะคะกับ Pocari Sweat นั่นเองนะคะก็ใดๆก็ตามอย่าลืมไปซื้อกันนะคะทุกคนเพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ช่วยเราได้มากทั้งวันนี้สดชื่นมากๆนะคะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะบ๊ายบาย ไม่ได้อยากกินเลยจริงๆแต่มันสุ่มอะทำไงได้